สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะฮะและวันนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่ Honda หัวหินนะฮะ OneManOneEngine จะพาคุณผู้ชมมาดูนะฮะ Honda Civic ในเครื่องยนต์ eHEV นะครับหลังจากที่เขามาโชว์ตัวครั้งแรกนะครับในงานมอเตอร์โชว์เมษายนที่ผ่านมานะครับแต่ว่าในตอนนั้นเนี่ยเรายังไม่ได้รู้ราคานะฮะรู้แต่เพียงว่า Honda เนี่ยเขาบอกว่า RS เนี่ยจะไม่เกิน 1,270,000 บาท แต่วันนี้นะฮะเขาได้ประกาศราคาอย่างเป็นทางการแล้วนะครับก็คือตัวท็อป RS เนี่ยอยู่ที่ 1,259,000 บาท เดี๋ยวเราไปดูในรายละเอียดกันเลยนะครับว่าเครื่องยนต์ eHEV มีออปชันอะไรที่เพิ่มเข้ามาใหม่ มี detail อะไรที่น่าสนใจเดี๋ยวตามเข้าไปดูเลยครับ
So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs change. 'Cause I know you got me f***ed up, let me show you what's up. 'Cause enough is enough. I'll take a face full of pavement just to make a statement.
Honda Civic e:HEV นะครับในรุ่นของ RS นะครับเปิดราคาอยู่ที่ 1,259,000 บาทนะครับเพิ่มจากรุ่น 1.5 Turbo RS นะครับ 60,000 บาท และในรุ่น EL Plus นะครับประกาศราคาอยู่ที่ 1,129,000 บาทนะครับเพิ่มขึ้นจากในรุ่น EL Plus ที่เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบนะฮะ120,000 บาทครับ และสำหรับอุปกรณ์นะฮะที่เขาได้เพิ่มขึ้นมาในรุ่นเครื่องยนต์ของ eHEV นะครับจุดแรกที่เราสามารถสังเกตได้ง่ายก็คือในโลโก้ของ Honda นะครับตรงนี้นะฮะจะมีการใส่ detail สีฟ้าตรงกรอบของโลโก้ Honda ตรงนี้ลงไปนะครับเพื่อบ่งบอกความเป็นเครื่องยนต์ eHEV นะฮะแล้วก็ตรงกระจังหน้าตรงนี้นะครับมีการเดินด้วยโครเมียมนะครับด้านบนตรงนี้ แต่เดิมเนี่ยมันเป็นสีแบบสีดำด้านๆนะฮะก็ตรงเนี้ยก็ช่วยเพิ่มความเรียบหรูขึ้นมา และก็ทำให้หน้าของเขาเนี่ยดูไม่โล้นจนเกินไปครับ ไล่มาที่ด้านข้างก่อนเลยครับ จุดแรกนะฮะที่ผมค่อนข้างชื่นชอบมากที่สุดนั่นก็คือในส่วนของล้อแม็กนะครับ ปกติ Honda นะเขาออกแบบรถมาเนี่ยก็ค่อนข้างสวยนะครับ แต่ว่าสำหรับล้อแม็กที่ได้เนี่ยผมว่าไม่สวยเลยสักรุ่นนะฮะแต่ผิดกับตัวนี้ฮะในตัวของ eHEV นะฮะผมว่าเขาค่อนข้างจูงใจพอสมควรนะครับล้อเป็นแบบนี้นะฮะนี่ฮะตรงเนี้ยเป็นการกลึงหน้าเงานะครับเป็นทั้งหมด 5 ก้าน แล้วก็ใส่เป็นก้าน Y ตรงนี้เพิ่มขึ้นมาอีกทั้งหมด 5 ก้านนะฮะทำให้ล้อตัวนี้คล้ายๆ กับแทบจะเป็นล้อแต่งแล้วอะฮะเขามี detail ทั้งในส่วนของเงาเงาแบบนี้ตัดด้วยตรงนี้นะฮะก็เป็นสีแบบดำเงานะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะฮะยางติดรถที่ให้มานะครับเนี่ยผมให้ดู ยี่ห้อมิชลินนะฮะเป็นมิชลิน Pilot Sport 4S นะครับซีรีส์ยางก็คือ 135/40 ZR18 นะครับซึ่งยางตัวนี้ส่วนใหญ่จะอยู่ในรถยุโรปนะฮะและเป็นรถยุโรปที่เป็นรถสมรรถนะสูงด้วยครับนี่ตรงนี้ผมว่า Honda เขาให้มาดีแล้วก็ค่อนข้างจูงใจผู้บริโภคพอสมควรเลยนะฮะคือถ้าเราเห็นเขาอยู่บนท้องถนนเนี่ยค่อนข้างที่จะโดดเด่นมากๆกับล้อแม็กลายนี้ฮะแล้วก็ไล่มาต่อที่ด้านข้างนะครับในรุ่นของตัวท็อป RS เนี่ยในตัว 1.5 Turbo นะครับมือจับประตูเนี่ยเขาจะเป็นสีแบบสีดำเงาแบบนี้แหละฮะแต่ว่าสำหรับตัว eHEV นะฮะตรงเนี้ยเป็นแบบดำเงาแต่ก็ตัดด้วยด้านบนเนี่ยที่เป็นแบบสีโครเมียมนะฮะซึ่งตรงเนี้ยผมว่าเขาเพิ่มความหรูหราเข้าไปนะฮะมือจับประตูเนี่ยก็จะมาในดีไซน์นี้นะครับทั้ง 4 ตำแหน่งเลยครับด้านหน้าด้านข้างด้านหลังนะครับ ค่อนข้างดูลงตัวนะสำหรับบางคนนะฮะที่ตอนแรกเนี่ยเขาไม่ชอบมือจับประตูสีดำนะครับในตัว 1.5 Turbo RS ตัวเก่านะฮะแต่ตัวนี้นี่มีการตัดด้วย detail ของโครเมียมขึ้นมาด้านบนนะครับ สวยขึ้นนะดูดีขึ้นครับผมว่า แล้วก็ในจุดต่อมานะครับก็คือ คิ้วกระจกตรงนี้นะฮะในรุ่น 1.5 Turbo ตัวเก่านะครับจะเป็นแบบสีดำนะฮะเป็นสีดำด้านแต่ตรงนี้เราก็ได้มาเป็นแบบขอบ โครเมียมแล้วฮะด้านบน จริงๆก็เหมือนกับในรุ่นของ 1.5 Turbo EL Plus ตัวเดิมนะฮะเพราะตัวนั้นเขาก็จะได้เป็นแบบขอบโครเมียมนะครับแต่ว่ามันดูเข้ากันดีนะฮะเพราะว่าคิ้วกระจกตรงนี้ก็เป็นแบบโครเมียมนะครับแล้วก็ด้านบนของมือจับประตูตรงนี้ก็ได้มาเป็นแบบโครเมียมไปมาด้านท้ายนะครับด้านท้ายก็ยังได้เป็นสปอยเลอร์นะครับในดีไซน์เดียวกับในตัว 1.5 Turbo RS นะครับ แล้วก็โลโก้ตรงนี้นะฮะนี่โลโก้ของด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็นขอบสีฟ้า เหมือนกับด้านหน้านะครับ นี่แล้วก็ด้านล่างก็จะมีโลโก้ของ eHEV เนี่ยฮะในความบ่งบอกนะครับว่า Civic คันนี้เป็นเครื่องยนต์ eHEV นะครับเมื่อเขาเป็นเครื่องยนต์ eHEV นะฮะในความรักโลกของเขานะครับก็จะแตกต่างจากในรุ่น 1.5 Turbo นะครับเพราะเขาจะได้ ท่อเนี่ยออกด้านเดียวนะครับเหมือนกับในรุ่นพี่อย่าง Accord นะครับตัวที่เป็นเครื่องยนต์ eHEV ก็จะมีปลายท่อออกแค่ด้านเดียวนะครับสำหรับสายสปอร์ตสายซิ่งเนี่ยอาจจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ครับส่วนตัวผมเองเนี่ยก็จะชอบที่เป็นท่อคู่มากกว่าครับจุดที่เพิ่มขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งนะฮะที่ทำให้เราสามารถใช้งานได้อย่างอเนกประสงค์มากขึ้นนะครับนั่นก็คือนี่เลยฮะเห็นสัญลักษณ์ตรงนี้ไหมครับจะมีทั้งหมด2ด้านใช่ไหมฮะนี่ก็คือที่สำหรับเป็นสลักสำหรับพับเบาะนะฮะ Civic ในตัวนี้จะสามารถพับเบาะได้แบบ 60-40 นะครับ นี่ แล้วก็ด้านล่างนะฮะด้านล่างเนี่ยในรุ่น 1.5 เทอร์โบเดิมเนี่ยจะได้เป็นล้ออะไหล่นะครับ แต่ว่าในตัว eHEV เนี่ยจะได้เป็นชุดซ่อมยางนะครับนี่แบบนี้ จริงๆถ้าให้เป็นยางอะไหล่มาเนี่ยจะค่อนข้างดีกว่านะผมค่อนข้างชอบแบบนั้นมากกว่าเพราะมันจะสะดวกในการใช้งานมากกว่าครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะก็ด้วยทั้งมอเตอร์ไฟฟ้าที่เพิ่มเข้ามาแล้วก็ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับก็จะทำให้ Civic คันนี้มีน้ำหนักมากเกินไปครับเขาก็เลย ลดจากการใช้ล้ออะไหล่นะครับเป็น ชุดปะยางฉุกเฉินแทนนะฮะ สำหรับภายในนะครับ เมื่อเข้ามานั่งแล้วนะฮะจอตรงกลางก็จะเป็นสเปคเดิมนะฮะแต่จะมีการเพิ่มรายละเอียดนะฮะการแสดงผลในส่วนของความเป็นไฮบริดนะครับหน้าจอ ก็ยังเป็นหน้าจอทัชสกรีนขนาด 9 นิ้วเหมือนเดิมนะฮะ แอร์ก็จะเป็นแยกอิสระนะฮะสองฝั่งซ้ายขวา ด้านล่างก็จะมี Wireless Charger นะครับ มีช่องต่อ USB นะครับให้ทั้งหมด 2 ช่องนะฮะช่อง Power Outlet 12 โวลต์นะครับ detail ตรงปุ่มแอร์นี่แหละที่ผมชอบนะครับเพราะว่า มันดูมีระดับนะฮะคือดูดีขึ้นมาแล้วก็เสียงแบบ การหมุนแล้วมันมีเสียงแบบแก๊ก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 ตรงนี้นะฮะ นี่ การปรับแอร์นะครับนี่ขึ้นลง ซ้ายขวานะครับปรับได้แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นตำแหน่งของไฟฉุกเฉินนะครับกระจกมองด้านหลังนะครับก็เป็นแบบตัดแสงให้อัตโนมัตินะครับ แล้วก็สำหรับที่บังก็ยังไม่มี ไฟส่องสว่างให้มานะครับนี่ มีเป็นแค่ตรงนี้นะฮะเป็นไฟ LED นี่สองตำแหน่งครับ มีที่เก็บแว่นนะฮะก็เป็นแบบ soft close นะครับตรงนี้โอเคนะฮะ ไฟแต่งหน้าฝั่งคนขับไม่มีนะฮะตรงนี้ก็น่าจะไม่มีนะครับ โอเคไม่มี ภายในเป็นสีดำนะครับในตัว RS นะฮะ แผงด้านข้างตรงนี้ก็เป็นแบบหนังเดินด้วย stitching สีแดงนะครับ ตรงนี้เป็นไฟ ambient light โดยรวมก็คือไม่ได้แตกต่างจากในรุ่น Turbo RS นะครับก็จะมีตรงนี้แหละที่เป็น Paddle Shift นะครับ ซึ่งหลักการของมันจะไม่เหมือนกับใน Paddle Shift ทั่วไปนะครับก็คือใช้การหน่วงจากมอเตอร์นะครับ และจุดที่เรียกได้ว่าสำคัญมากๆนะฮะที่ทำให้พวกเราสนใจในตัว eHEV นะฮะหรือว่า ลูกค้าเนี่ยสนใจตัวนี้เป็นอย่างมากนั่นก็คือเขาให้แอร์หลังมาแล้วฮะ นี่ซึ่งตอนแรกอ่ะในตัว 1.5 Turbo นะฮะแม้ว่าจะเป็นในรุ่นท็อปแล้วก็ตามนะฮะเขาก็ยังไม่ให้แอร์มาเพราะมันควรจะมีแล้วมันไม่มีใช่ไหมฮะจำได้ใช่ไหมฮะในตัวรุ่น 1.5 Turbo นะครับตรงเนี้ยมันก็จะเป็นโล้นๆเลยก็คือแบบไม่มีอะไรเลยแต่ทีนี้พอเป็นแอร์หลังขึ้นมามันก็ทำให้คันนี้เนี่ยน่าใช้มากยิ่งขึ้นนะครับดูดีมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นช่องเสียบ USB แบบUSB ปกตินะฮะยังไม่ใช่แบบ Type C และอีกหนึ่งหัวใจสำคัญนะครับของ Civic e:HEV นะฮะนั่นก็คือเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรนะครับนี่ ดูรายละเอียดฮะ จะค่อนข้าง แน่นๆเลยนะฮะนี่ หน้าตา อันนี้ก็เป็นข้อมูลทางเทคนิคคร่าวๆนะครับที่เขาบอกไว้ก็จะมีราคานะครับ 1,269,000 นะครับในคันที่เป็นสีขาวคันนี้นะฮะแล้วก็ระบบเครื่องยนต์นะครับเขาจะบอกเป็น e:HEV นะฮะเครื่องยนต์ขนาด 2.0 ลิตรนะครับ4สูบ 16 วาล์วระบบเกียร์ก็เป็นแบบ eCVT นะฮะแล้วก็แรงม้าของเครื่องยนต์เนี่ยอยู่ที่ 141 แรงม้าที่ 6,000 รอบนะครับแล้วก็มอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยอยู่ที่ 184 แรงม้านะครับ 5,000 ถึง 6,000 รอบต่อนาทีนะฮะก็น้ำมันเชื้อเพลิงก็เติมอยู่ได้ที่ E20 นะฮะอัตราการประหยัดน้ำมันที่ทาง Honda เคลมไว้เนี่ยก็อยู่ที่ 25 กิโลเมตรต่อลิตรนะฮะ แล้วก็ถ้าหากคุณผู้ชมสนใจนะครับก็ลองไปดูใน Honda ใกล้บ้านครับลองไปสอบถามในส่วนของโปรโมชั่นนะครับแล้วก็กำหนดรับรถนะฮะเพราะว่าช่วงนี้ ในหลายๆยี่ห้อนะครับไม่เว้นแม้กระทั่ง Honda เองนะฮะเขาก็จะมีปัญหาในการส่งมอบรถที่อาจจะดูล่าช้าไปบ้างนะครับเพราะว่ามันขาดแคลนในเรื่องของชิปนะครับซึ่งเป็นส่วนประกอบสำคัญนะฮะในการผลิตรถนะครับ และสำหรับวันนี้นะฮะก็เป็นรายละเอียดคร่าวๆใน Honda Civic นะครับในเครื่องยนต์ e:HEV นะครับก็คือ OneManOneEngine เนี่ยได้พามาดูมีอะไรที่เพิ่มขึ้นมาใหม่บ้าง แล้วมันน่าสนใจ แล้วก็น่าใช้ขนาดไหนนะครับสำหรับ EP นี้นะฮะฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ OneManOneEngine ด้วยนะครับสำหรับ EP นี้ก็ขอบคุณครับ
New Civic e:HEV ยนตรกรรมสปอร์ตไฮบริด ความสปอร์ตพรีเมียม ดึงดูดเกินต้าน ก้าวสู่มิติใหม่ความแรง จากระบบขับเคลื่อน Full Hybrid e:HEV New Civic e:HEV พลังแห่งการขับเคลื่อนที่เกินกว่าใครจะตามทัน Drive the Unrivaled.